เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะครับว่าค่า phase offset ของตัว fardriver มันมาได้ยังไง ก็จะทำการ Auto Tune นะครับ แล้วก็กด autolearn เข้าไปของแอป fardriver แล้วก็บิดคันเร่งค้างนะครับ มันก็จะทำการหาค่า phase offset ให้กับเราครับ อันนี้ผมก็กด autolearn ในแอปนะครับ แล้วก็ทำการบิดคันเร่งสุดนะครับ เดี๋ยวดูว่าล้อมันจะหมุนยังไงนะครับ มันก็จะเดินหน้าไปรอบหนึ่งครับ แล้วก็หยุด เราบิดคันเร่งค้างนะครับ แล้วมันก็จะหมุนถอยหลังครับ รอบหนึ่ง หลังจากนั้นมันก็จะได้ค่า phase offset ครับ ต่อไปจะเป็นวิดีโออะไรเพื่อนๆสามารถติดตามรับชมได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนรับชมวิดีโอของผมนะครับ